สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ Saball Game Kak ของเราเปิดเช้าๆแปลกๆนะฮะเนื่องจากวันนี้นะครับผมเดี๋ยว เราจะมีการออกทริปของทาง Royal Enfield นะครับผมจะเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ใหม่เป็นตัวหกร้อยห้าสิบคนร่วมทริปของเราก็จะมีอู๊ดกับป้องนะครับผมก็เดี๋ยวไปรวมตัวกันที่บ้านอู๊ดแล้วก็นั่งแท็กซี่ไปกันโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปบ้านอู๊ดก่อนนะครับ อ่าครับผมตอนนี้เราก็มารวมตัวอยู่ที่บ้านอูดดี้ดูสพัทแล้วนะครับเอ้ยมีต้นกระชับแล้ว
ไม่มีไอ้สัตว์ไม่มีแล้วปลอดภัย
อ๋อปลอดภัยนะในนี้ไม่มีอะไรนะ
มีแล้วมันถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว
อ๋อ
โล่งโปร่ง
เอาเอาไปเอาไปอยู่ที่ร้านแล้ว
ไม่ใช
เอาไปขายแล้วอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราก็รอแท็กซี่แล้วก็ไปที่อาคาร
่
T
ซีดับเบิลยู
Tower เออ ซี ดับเบิลยู Tower ที่ห้วยขวางนะฮะก็ตอนนี้รอเรียกแก๊ปก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผมตื่นเต้นไหมครับ
ฮะ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ชิกูนอนตีสี่อ่ะตื่นเต้นไหมล่ะ
ไม่ตื่นตื่นเต้นว่าฝนจะตกไหม
อีกแล้ว อ๋อ
ตื่นเต้นว่าฝนจะตกไหม
โอ้ยหลอนเลยกู
เมื่อคืนฝนตกหนักซะด้วยสิให้ดูท้องฟ้าครับ อึมครึม เอ๊ะหรือว่าเช้าๆมันก็เป็นอย่างนี้ปะ
เราไม่เคยตื่นเช้าอ่ะ
เออเออว่ะตื่นตื่นเช้าอยู่แต่ไม่เคยออกมาแบบว่าดูอ่ะเดี๋ยวรอแกร็บกลับมาแล้วเราไปเจอกันที่อาคาร ซี ดับเบิลยู Tower ห้วยขวางครับ โอเคครับเราก็มาถึงตึก ซี ดับเบิลยู Tower ห้วยขวางมากรุงเทพครั้งแรกตื่นเต้นครับ
ไม่นี่เราทำตัวเหมือนแบบมาสมัครงานเงี้ยไม่รู้
เออว่ะ
มีงานให้ทำไหมครับ
ทำไมมันเขียนว่า C อาเซียนอ่ะไม่ใช่ ซี ดับเบิลยู
ไอ้สัตว์มึงเรียก ซี ดับเบิลยู ก็ saball
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ ใช่ใช่ใช่
โน่นโน่น ซี ดับเบิลยู Tower ซี ดับเบิลยู Tower โอเคเรามาถูก โอเคเฮ้ยโหถ่ายมุมนี้นึกว่าผี เจอกับทีมงานแล้วครับ อืมสวัสดีครับพี่ เหมือนเขาไม่ค่อยอยากคุยกับเรา คืนนี้ต้องมีคนนอนคนเดียวนะครับหรือถ้าคุณเหงาๆคุณก็พาใครมานอนก็ได้นะครับ
เรากำแบกันไหมว่าใครได้นอนคนเดียวเฮ้ย
เอามากำแบก่อนมากำแบ
เอาไหมไหมกา
กำแบ
กา
กำแบ โอเคกูไม่กูออกปุ๊บกูได้นอนปุ๊บแล้วมึงต้องปล่อยฉุกกัน ปล่อยฉุกกันว่า ต้องปล่อยฉุกกัน
ไอ้ยี่โคตรเหลี่ยมไอ้สัตว์
โกงใช่
ปล่อยฉุกกันว่าใครชนะก็ได้มานอนกูไง
โอ้ยเอาแต่ใจที่เป่งเลย
เฮ้ย
ก็เนี่ยเราอู้แล้วจบแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ยี่โคตรเหลี่ยมเลยสัตว์
จะมาใช้สูตรนี้ได้ไง
เอ้าอันนี้ครับอันนี้เป็นป้ายแท็กชื่อของเรานะครับเดี๋ยวกระเป๋าทางทีมงานจะไปส่งให้ที่ห้องเลยนี่ เคอูด
เราออกไปสูบบุหรี่กันนะ
โนอะไรอะโนหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อุ้ยตรงหนึ่งเลยเหรอ
ตัวหนึ่ง
เอ้ยยังยังยังเขายังเขายังไม่เขียนเขายังไม่เขียนเฮ้ยอูดกระเป๋ามึงจะใส่ได้วะ
โอ้ โห
ได้
อะไรอะแบตเหรอ
แบต
กระเป๋ากูกระเป๋าโดเรมอนนี่แค่
เออไป ก็แผนไม่ตรงกับที่เราคิดไว้นิดหน่อยก็คือจริงๆแล้วที่เราคิดไว้ว่า จะเป็นการขี่จากที่นี่ไปถึงที่เขาใหญ่แต่เมื่อกี้พี่คนไหนวะหัวทองทองไปนู่นละเดินมาบอกว่าเราไปรันกันที่เขาใหญ่เลย
ซึ่งมันยอดเยี่ยมมาก
ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากครับเช้าๆอย่างนี้เหมาะแก่การนอนเท่านั้น
ใช่
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเลยที่เขาใหญ่เลยทีเดียวน่าจะประมาณสิบโมงถึงใช้เวลาแป๊บหนึ่ง นะฮะไปเราเดินทางกัน เอาละครับผมตอนนี้ก็ อยู่บนรถบัสแล้วเดี๋ยวเรารอรอทางทีมงานไปซื้อเหล้าให้นะฮะแล้วเขาจะเปิดเพลง
ใช่แล้วก็จะมีไพ่มา มีอะไรมา
เออมีพงมีไพ่เล่นปกติเลยฮะแล้วก็เต้นกันอยู่ล่างดูบุหรี่
นี่มาทริปอะไรเนี่ย
เหมือนเขาไปเที่ยวพวกหัวหินพวกชะอำพวกอะไรกันเงี้ยพวกเหมารถไปอ่ะ
อ๋อ
เออเป็นอย่างนี้แหละ
เขาดูบุหรี่กันเลยไง
เขาก็เนี่ยดูบุหรี่แล้วก็เปิดช่องหน่อยๆแล้วก็พ่นออกไป อ่าข้างล่างนี้น่าจะเป็นของเรานะครับมีห้องน้ำพร้อมนะครับ พร้อมเลยเฮ้ยขอดูในกระติกหน่อยฮะมีอะไรครับ
เบียร์นะครับ
อ๋อไม่มีครับยังไม่ซื้อ เฮ้ยมีทีวีให้ดูด้วยโอ้ สบายครับวันนี้ ไม่คาดคิดว่ามันจะสบายขนาดนี้ วันนี้รถใหญ่มากคนไม่กี่คนเองนะคนแบบนิดเดียวเองนะ
จากสายตาไม่ไม่ถึงยี่สิบ
เออ คนน้อยอ่ะโอเคเลยไป เดินทาง อ่าครับผมตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาในที่พักแล้ว กำลังถึงที่พักแล้วเห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นสวยๆเลยฮะ โน่นมีหอมันชื่ออะไรนะป้อง
ว่า
เอามัน
สมเกียรติ
สมกี้
สมเกียรติรีสอร์ทนะครับ โอเคครับเรามาถึงแล้วก็มาลงทะเบียนก่อน
ครับ
ลงทะเบียนนะครับป้องเอาฮิมาลายันนะฮะ
เฮ้ย ไม่เอาสิหกห้าศูนย์สิ
นี่บรรยากาศงานรอบๆเดี๋ยวผมถ่ายดู ก็มีเยอะแยะมากมายคน เอ้ยของกูหมายเลขอะไรวะ
ที่ทำไมสปอนได้ได้เวฟร้อยยี่ห้า
ที่ไงของเราอยู่ด้านล่าง
เอ้ยได้ไปร้อยว่า
ใช่สปอน
บ้า
สปอนเว็บร้อยยี่ห้า
กูเลขเก้า กูเลขเก้า
ลายมือเดียวกันเลย
ครับ
ใช่เรามาเลยมือเดียวกัน
เลขของป้องเลขอะไรเอ่ย
นี่มีเลขป้าย
บองสิบสามโอสิบสอง
โอเค
มีเลขรถเหรอหรือยังไง
ฮะ
มีเลขรถหรือยังไง
ไม่รู้ ไม่รู้อะไร
เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อย
ไม่รู้อะไรเลย
เออ นี่อันนี้ก็จะเป็น ตัวใหม่ มันอ่านว่าอะไรวะ
Royal Enfield ไง
ไม่ใช่ กูรู้ว่า Royal Enfield แต่หมายถึงรุ่นมันเนี่ย
ไม่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซูเปอร์อะไรเนี่ย
ซูเปอร์เมโทร
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอีกไอ้เหี้ยโง่จังวะ
เหมือนกันนะพวกเรา
เฮ้ยนี่มันใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่
เออคันมันใหญ่มากเลย
อยู่
ถังใหญ่ด้วย
เออ อ๋อ นี่ไงมีเลขบอกอยู่ตรงนี้สิบสี่ศูนย์หกของกูเลขเก้าเฮ้ยสวัสดีคุณกดด้วยครับ
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้
มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อผมมากินเหล้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปเดี๋ยวเราตั้งวงเลยดีกว่าเราออกจากโซนนี้เลย
ไปไปเลยครับไปเลยครับ
นี่กูสิบสองกูสิบสองบ้าง
วันนี้มาขี่ด้วย
นี่มาขี่ด้วยครับ
อ่าเห็นรถยัง
นี่ไง
คันไหนอะ
ไม่รู้เขาเขาบอกให้ผมเลือกสีผมยังไม่ได้เลือกเลย
เลขอะไร เอาจริงเหรอเขามีเลขบอก
เอาเหรอ
นี่ไงเลขตามกุญแจ
เออแต่เขาบอกว่าเลขมีไว้ทำไมก็ไม่รู้
อ๋อเหรอคล่อมคล่อมคันไหนก็เอาเลย
คุณตลกกันนะ
ไปไปดูรถเราดีกว่าไป นะครับผมก็สัมมนาเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันกันหิว หิวสุดๆวันนี้รูทเราของเราก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบโล
ประมาณนั้น
ก็
เป็นจุด checkpoint ที่สวยแบบว่าเป็นแบบว่าไร่องุ่นแล้วก็ไปต่อที่
ยี่
กังหันลมลำตะคอง
อ่า
เฮีย
แล้วก็มาต่อที่คาเฟ่นิโต้
อ่า
แต่ละบรรยากาศกูอยากไปรูดเนื้อจังเลยอะ
อยากอยากไปรูทอะไรนะ
รูดเนื้อ
รูทเนื้อ
เห็นมีไอ้นี่อยู่ฟาร์มอยู่
เออมีฟาร์ม
เออมี
เผื่อไปดิวขายที่ร้านได้นะ
มีฟาร์มมีฟาร์ม อ่ะกินข้าวกันครับผม
เข้าห้องน้ำก่อน
นะครับผมรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนกินไม่ถ่ายนะครับเพราะว่ามันเหมือนคนอื่น ถ่ายตอนกินเสร็จดีกว่า เนี่ยก็ถือว่าเราได้กินเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือโอป้องครับ คุณโอป้องในขนปลามาครึ่งโล
อ่า
อ่าไก่อีกสิบน่องได้ข่าวว่ามีของหวานอยู่อยู่ข้างในนะครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
จบยากว่ะงานเนี้ย
งานนี้น่าจะจบที่ห้องครับ
เออใช่จะกินของหวานปุ๊บมึงนอนเลยอะ <laughs> มึงหลับเลยอะ
ของกุญแจห้องกันเลยได้ปะ
ขอของกุญแจห้องเลยไม่เอากุญแจรถแล้วเอากุญแจห้อง
ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยว สักประมาณบ่ายโมงก็เดี๋ยวไปรวมตัวกันแล้วก็ออกเดินทาง เป็นไงครับชุ่มฉ่ำไหม
ฮะ
ชุ่มฉ่ำไหม
เฮ้ยอากาศดีนะ
อากาศดีนะ
เอออากาศดี
เขาเขาฟ้าปลอดโปร่งป่ะ
เหมือนตอนเช้า
ธรรมดามากเลยนะเพราะยังไงเราก็ไปจบทริปที่ซักอบรีดอยู่แล้ว ใช่
ไปจบ
จบที่อ่าเครื่องปั่นออโต้
ขึ้นมาตู้
ใช่แต่บรรยากาศดีมากเลยนะ
อากาศดี
ฝนตกทำให้บรรยากาศแบบร่มรื่นกว่าเดิมเยอะ
ลมเลยเลย
ลุกขึ้นกันไปเฮีย
วันนี้วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เจอแดด
ใช่เจอหมอกเจอฝน
เออ ไปเดี๋ยวลุยต่อแล้วไปแล้ว อ่ะครับผมเรามาอยู่กันตรงที่จุดชมวิงเอ้ยจุดชมวิวอะไรนะ
ฮะ
เขาอะไรนะ
ภูเขา
อุปตัด อุปตานที่ไหนวะเนี่ยมึงมั่วไปหมดแล้ว เขา
ในวัดอะไม่รู้วัดอะไรสักอย่างอะ
เขาอะไรวะเออนี่แหละสักที่นึงอ่ะอ่าวันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะลงเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายภาพกันเล็กๆน้อยๆเป็นกิมมิค โอ้ ครับ ครับขี่มาตลอดทาง นึกว่าจะแห้งครับไม่แห้งครับ
ไอ้กองนู้นพูดเบาๆหน่อยครับ
อะไรฮะ
กองนู้นพูดเบาๆนิดนึง
อ๋อ มีกล้องคนละตัวมึงเรียกเป็นกอง เราก็มาจุดพักรถอีกหนึ่งจุดนะครับคือเขายายเที่ยงนะและและและเดี๋ยวและเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเราก็เดี๋ยวอีกทีหนึ่งเราจะไปแวะกินกาแฟ
สวยงาม ได้ไปกินชากาแฟ
กินชากาแฟที่เราสั่งไว้นั่นคือส้มสมูทตี้ของกูนั่นเอง กูสั่งส้มส้มสมูทตี้ปั่นไว้
มึงสั่งส้มมึงสั่งส้มสมูทตี้ใช่ไหม
ใช่
กูสั่งนมชมพูเย็น
นมชมพูเออ
ได้มันต้องให้เข้ากับหน้าเราด้วย
อ่าบ้องกล้าสไลด์ลงไปไหม
ให้เท่าไหร่ดีกว่า
เอาไปเออสองร้อยอ่ะ
ไปดิปะ
มึงร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงมีสิทธิ์ตายเลยนะป้องไอ้เหี้ย
มึงจะขึ้นยังไงดีกว่ากูว่ามันต้องมีเชือกแล้วมึงจะ ดึงขึ้นมา
ไม่ไหวต้องให้คนดึงเราขึ้นมาถ้าโยนเชือกไปบอกเลยว่านี่มัดเอว
วัดเอวแล้ว
มัดเอวแล้วก็ปล่อยแล้ว
พี่เอาขึ้นมาเลย
ดึงไว้ ดึงไว้เลย ไม่ไต่ขึ้นมาหรอก
เออ โอเคครับเดี๋ยวพัก กันสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่ร้านกาแฟอีกที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ค่อยไปเจอกันครับ โอเคครับผมหลุดจากเขายายเที่ยงมาแล้วเราก็มา ตรงที่ ร้านคาเฟ่ภู นางฟ้านะครับผมเอ้ยเข้าข้างนี้เข้านี้ เอ่อส้มส้มส้มสมูทตี้ น่าจะยังไม่ได้ครับ นี่เปล่า ขอบคุณครับไป ไปเที่ยวเหนือกัน
อุ้ย
อุ้ย มองไม่เห็นอะไรเลย มอง
อะไรครับเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
บ้าน่ะ
เออ
อูดขอรถไฟไปสิ
มันต้องสั่งไปหมดว่ะของอู๊ดอ่ะ
เอ้ยของกูของกูของกูเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
แม่งโคตรโหด เฮ้ย
จริงว่ะ
นี่แม่ง เหมือนเรามาเที่ยวเหนือจริง
ไอ้นี่กูรู้สึกดีมากเลย
อ่ะฮะเดี๋ยวชมบรรยากาศไปรอบๆนะครับผม โอเคครับหลังจากนี้เราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางกลับที่พักกันแล้วนะฮะก็ยังเจอฝนอยู่ตลอดทางแต่ไม่เป็นไรทางแต่ทางข้างหน้าให้ดูก่อนครับ ว่าเป็นยังไง
อ่าโอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
พร้อมเดินทางครับ เย็นนี้มีปาร์ตี้ โอเคครับผม คลิปนี้จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยหูอื้อ หูอื้อว่ะ หูอื้อ
โอเคครับผมคลิปนี้จบแล้วครับ
เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยขนาดหูอื้อยังได้ยินอ่ะ ขึ้นห้องไปอาบน้ำอาบท่า เคลียร์ร่างกาย แล้วเราก็จะได้มาลงไปรับประทานอาหารแล้วก็ปาร์ตี้กันนิดๆหน่อยๆนะฮะ เข้าห้องมานะครับมีเซอร์ไพรส์นะฮะ Ohana Channel คุณสุธาวุฒิพันโกมุตนะครับผมมีใบอะไรให้อยู่ ให้ด้วยไม่รู้นะครับผมมีใบอะไรให้ด้วยไม่รู้แล้วก็มีกระเป๋ามีขนม Ferrero Rocher น่าจะเป็น gift set จากทาง Royal Enfield นะครับ โว้ มีพวกเสื้อผ้าพวกของ มากมายเดี๋ยวค่อยค่อยมาแกะดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตทำความสะอาดร่างกายชำระล้างร่างกาย ก่อนนะครับรู้สึกว่าเฉอะแฉะเหนอะหนะไป ไปทั่วเลยทีนี้ โอเคครับผม อ่ามาถึงค่ำคืนของเวลาของรับประทานอาหาร วันนี้มีหมูทอดนะครับ แกงป่า อันเนี้ยอะไรอะใส่
สับปะรด
สับปะรดเนี่ย
มันแกงอะไรก็ไม่รู้ตอนแรกคิดคิดว่าเขียวหวาน
เนี่ยแกง เออ
ไม่ใช่
แกงแกงเผ็ดไก่สับปะรด
เออนั่นแหละ
แล้วก็มียำปลาดุกฟู
ใช่
ต้มยำขาหมู
อ่า
ข้างนอกมีหมูย่าง
เออแล้วก็มีหมูย่างแล้วก็
หัน
ปลาหมึกปลา
หมึกหมูหันอะไรอย่างงี้นะโอเค เดี๋ยวเราค่อยเอามาแก้มแก้มเบียร์ของเรานี่
มาเพราะสิ่งนี้แหละ
มาเพราะสิ่งนี้แหละ สวัสดีตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะออกไปกินข้าวครับตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ครับก่อนออกไปก็ไม่ลืมนะครับผมที่จะต้องทานี่เลยฮะ Beettle White Sunscreen นะครับผมเป็นครีมกันแดดนะครับทาได้ทั้งบริเวณหน้าแล้วก็ลำคอได้เลยนะครับผมนี่ออกจากบ้านใช้แทนครีมบำรุงได้เลยนะครับผมผมใช้อยู่ทุกวันนะฮะมาไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมที่เพจ Beettle White นะครับผมหลอดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราครอบครัวผมนั่นเองนะฮะแล้วก็นี่ครับผม ก่อนออกก็ครีม Beettle White ครีมทารักแร้ Beettle White นี่ ทารักแร้เลยใช้แทนโลออนได้เลยนะครับผม มีสองอย่างนี้ก่อนออกจากบ้านก็ พอแล้วครับ ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นไปเก็บของกลับบ้านกัน
นี่เรามาสรุปรถกันอีกทีนึงดีกว่าว่า
อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปเจ้า
วันนี้
Super Meteor
ห้าศูนย์
หกห้าศูนย์กันว่ารูปทรงชัดๆมันเป็นยังไง
ตัวก่อนที่จะเป็นหกห้าศูนย์
อ่าตัวนี้สามห้าศูนย์
อ่าแล้วก็พัฒนามาปึ้งมาเป็นหกห้าศูนย์
ตัวเก่า อันนี้ไม่เกียร์อันนี้เป็นตัว Hunter นี่ตัวนี้
อ่า
Meteor หกห้าศูนย์
แน่นอนเบาะกว้างนั่งสบาย
ใช่
แล้วก็โช้คใช้ได้เลย นุ่มนิ่มเพราะว่าเราโดนกันมาทุกสภาพผิวถนนแล้ว
อืม
โอเคเลย
แทบไม่รู้สึกเลยนะเวลาตกหลุม
ใช่แรงบิดจะแซงจะอะไรก็สบายมาก
ลูดได้เลยอ่ะปึ๊ดไปเลย
รูดไปถึงรูดกระจกรถข้างๆอะ
ใช่ ลูดขอบถนนไปเลยอะแถไปเลยอะระบบเบรกก็ดีเยี่ยมเลยครับ
ดีครับปรับได้เบรกคลัตช์ปรับได้ตรงนี้เลย
อ่า เออ
ดี
ถ้าเอาไปแต่ง custom อีกหน่อยนะเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนแฮนด์หน่อยก็โอ้โหก็คือแบบสวยเฟี้ยวฟ้าว
ทรงมันมาดีแล้วไงแบบว่าเรียกว่าอะไรสารตั้งต้นมันดีแต่งอะไรก็ได้
ใช่ อืมไม่รู้เขาเปิดตัวเปิดขายไปยังเปิดขายแล้วเปิดขายแล้วที่งานมอเตอร์โชว์ในราคาขั้นเริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ถือว่าถูกมากนะฮะถือว่าราคาดีเยี่ยม
ถ้าดูผ่านช่อง saball game kak ลดไปอีกแสนหนึ่งครับ
ลดไปอีกแสนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เราย่อรถให้นะสปอนจะช่วยออกอีกแสน
เดี๋ยวกูจะช่วยออกอีกแสนทุย
ใช่
<laughs> ไปเก็บของแล้วกลับบ้านกันดีกว่าเรา โอเคครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะก็สนุกสนานกันไปนะครับผมถือว่าเป็นทริปที่ดีทริปหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะนอกจากได้ประสบการณ์ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ Royal Enfield แล้วนะครับผมยังได้มิตรภาพใหม่ๆมิตรภาพดีๆนะฮะรู้จักเพื่อนพี่น้องเยอะแยะมากมายก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยของเรานะฮะมีจุดสวยงามเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง saball Game Kak ด้วยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมครีมกันแดดครีมทารักแร้นะครับผมไปอุดหนุนกันได้นะครับผมยังไงก็ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เธอคิดถึงฉัน แค่เพียงได้ฟังคำคำนั้นฉันเพียงต้องการฟังอีกครั้ง
Hana Beats.
เกือบลืมไปแล้วในตอนที่เธอบอกกับฉัน
จำจำไม่ได้ว่าฉันเคยบอกว่ายังไง
อ๋อจำได้แล้วไอ้คำที่เธอบอกทุกวันว่าแต่มันสะกดยังไง
จำไม่ได้เลยหรืออย่างไร
กันที่จอจาน